ไปข้าวสกิ
สบายดีพี่น้องปกไปบนสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้เฮาก็มาหาเห็ดทุกคน
ไปข้าวสกิดอนตัวนี้ฮัด
มาสองคนกับละสาว
อันพอเก็บปุ๊บไปห้ามคอนเฮ็ดข้าว
โอ้ หมู่ว่าสิได้หรือบ่ได้มาสองคนนี่มึงไง
บอล
เจ๊มันพามา <laughs> ไปเฮาลุยต่อ มันมันต้องมีในป่าแถวนี้
ที่บอกว่าจะก่อนเลยให้โลกคนจะโลกของเรา
เราว่าเราเคยเห็นหมองเราเคยเอาหมองเราละอีกนะทุกคน
เป็นคอน
เฮาสิไปหาบัด
ลาย
ไปลุยกันไล่แล้วมื้อนี้ฮะ
หลักเปอร์เซ็นต์นี่แค่นี้หลักเปอร์เซ็นต์ตามสั่ง
เต็มที่แล้วมื้อนี้ฮะ ไป ย่างก่อนจ้ะ เห็นเลยทุกคนเห็นกลางไห้เนาะ วันนี้ทุกคนเห็นขาวเนาะ นี่ อ่า นี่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 งามนี่ เห็ดขาวเห็ดขาวเห็ดขาว ว้าย เห็ดฝนตกใหม่ทุกคนเอ้ยมันกำลังออกงามขนาดมัน เห็ดขาวนี่ฮัน โอ้ย มองละเล็กนะหน่อยก็เอาได้ทุกคน เห็ดขาวนี่แกงไสยนะนี่โอ้ยสดสุดยอดความเสียเลยทุกคนไป หาใหม่หาใหม่มันต้องมีในตอใหม่เนาะ เริ่มหาต่อไปอีก โอ้ โอ้ตัวนี้มันกำลังออกทุกคนนี่ นี่กำลังออกกำลังออก กำลังไปเจะประจะทุกคนทุกคนตัวนี้ โอ้ยกำลังออกงามเลยทุกคนเด้อ อืม ไม่อยากเอามันได้แล้วอยากคนเห็นนะ นี่ไปป้ามัน ลุยต่อ
ทำไมเฮ็ดข้าวได้ไม่ต้องหดได้สวงเฮ็ดข้าว
ใช่ โอ้เห็ดหูหนูทุกคน งามเลยนี่ อ๋อก็หูพี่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 
ดูมันออกงามมางามแต่ว่าต้อง
หลายเลยทุกคนเราพอเห็นเราคือว่าเราเก็บเบิดเนาะ นี่นี่นี่ โอ้งามเลย อ่าเก็บจังไรวะเก็บบ่ได้เป็น
กูบ่ได้บอกแล้วขอกวาดอันนี้โดดแล้วกูบ่โอ้ย
ลูกไปซื้อแล้วค่อยกันเลย
บ่ได้สอรอกเก็บเห็ดอันนี้
เออ
น่าเกิดปะว่าใช่นี่เขาสิล่ะ
โอ้ยไม่เป็นหลักหรอก นี่ทุกคนในร้านเตือนเลยนี่ ไป ย่างต่อ <coughs>
ดูใหม่ก็ว่ามีได้ดูถึงมัน
นายผ่านหาเห็ดทุกคนเลยเกิบก็บ่ใส่แล้วทุกคน นายผ่านสมัยนี่เกิบบ่ใส่อย่าบ่ทันหมู่หรอกเพื่อนหันเฮ็ดดิสังก็ได้
นักก็สิว่า
ในใจเพิ่นอยากแล่นพุ มันอยากเกินหั่นนะ
นักเติบก็สิว่ามันเมื่อยข้า
<laughs> เห็นเห็ดหูหนูทุกคนกำลังออกนี่ งามเนาะ นี่เห็ดหูหนูก็ได้ เห็ดหูหนูนี่เขาลูกมาแน่เลยทุกคน กำลังออกเนาะมาจักสิเอา เห็ดหูหนูเขาเอิ้น นี่ นี่ทุกคน เห็นปะอันนี้คือเอิ้นว่าเห็ดหูหนูเนาะ เออใช่แน่นี้ ไปทุกคนเดินทางต่อแล้วมันได้ หาต่อทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆโอ้ยอากาศดีขนาดทุกคนเลย อากาศบ้านเฮาเนาะหาเห็ดยามเช้า กินข้าวแล้วก็หาเห็ดเปียกปลูกมันคือเก่าทุกคน ตอนนี้เฮากำลังแยกย้ายกันละสาวเนาะทุกคน แต่ว่าป่าเขตนี่เฮาบ่เคยมาเทื่อบ่ฮู้ว่าสิลงทางหรือบ่นะ ไป รอไปเลยทุกคนเลย เทื่อมีทางออกนะ เฮาก็บ่เคยมาหรอกป่าเขตนี่ ลงทางก็ <coughs> เฮาก็บ่ได้ลงคลิป ไปเรื่อยๆทุกคน ทุกคน เสียดายเฮาเอาทุนมานะทุกคน นกร้ายขนาดตรงหน่อย ถ้าเฮาเอาทุนมาบางเที่ยเฮาเลยยิงก็มีทุกคนเลย นกร้าย โอ้เสียดายเด้บ่ได้เอาทุนมานะ เฮามาหาเห็ดเฮาบ่ได้เอาทุนมา โอ้ยออกออกเงาเดียวทุกคนเลยนี่ มันจะก็อีสาง ออกเงาหน่อยนึง เออ ไป หน่อยก็เอา เสียงนกหัวยอยๆทุกคนเลย นกร้ายขนาดทุกคน โอ้มีแต่นกเด้อ เห็นบ่ทุกคน นกสีคือนกสีเขียวๆเหลืองๆนะ เฮาบ่มีทุนทุกคนบ่มีปืนเนาะเฮาก็เลยมีแต่แนมมือซื่อๆนะ นกลาย โอ้โหเฮาถือ อาวุธมากก็ดีแล้วทุกคนเลยได้ปิ้งแล้วนกนกมันลายดี เฮามีแต่หาเห็ดซื่อๆเนาะ ป้านก ฝนตกใหม่นกมันออกหากินน้ำนะทุกคน มันหาว ป้าหมาเอียงทุกคนนี่ทุกคน หมาเอียงเหลืองนี่ทุกคน ภายในเคยกินเนาะ หมาเอียงดี นี่ หล่นเต็มดินเลย กินไหลบ่ดี โอ้หมาเอียงดี มีเนื้อกินบ่ดี นะทุกคน นี่ มัวมีหยังกินแน่เนาะเบิ่งติ หล่นสะทีบทุกคนเลย โอ้มีสัตว์กินคักเลยทุกคนเลย เบิ่งนี่ มันมีสัตว์กินนี่โอ้สุดยอดเลย มาหาเยื่องกลางคืนนี่ อ๋อ ไปทุกคน เดินทางต่อ หาเห็ดคือเก่า เอาหยางมาเอากระเพาะลงนี่ทุกคน แคมทางเลยเนาะ แคมทางเลยแคมทางเลย โอ้มีน้ำในนิดนึงทุกคนเลย โอ้ เอาพอของดีแล้วทุกคน นี่คือเห็ดโอ้งามดี นี่ เบิ่งกันจ้าๆเลยทุกคน เฮาตอนนี้เฮากำลังมาผู้เดียวนะทุกคนเก็บผู้เดียวเพราะว่าเนื่องจากเฮาหาละสาวบ่เห็นนะ เฮาก็สิได้เก็บผู้เดียวนะทุกคน โอ้ย เก็บกับค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ อืมมันคาน้ำนะทุกคน น้ำลายน้ำลาย นี่ วิธีเก็บเอา อ่า มาคนเดียวเก็บยากนิดนึง อืม นี่นี่ตกเลย อืมตกเลยตกเลย โอ้ เบิ้ง นี่เป็นเห็ด ขาวนะทุกคนไปหาต่อ มันต้องมีหมูมันนี่นะ เราต้องหาต่อหาใหม่ทุกคน โอ้ก็ ข้างๆก็กระเพาะอีกแล้วทุกคน เฮ้ไป ไหลห้อยเรือเฮ้ย ห้อยเรือนะทุกคน โอ้ห้อยเรืองามๆเลยทุกคนแต่ว่าเขาพอเห็ดอันนี้เนาะ เห็ดปวกไก่หน่อยนะทุกคน โอ้ พอเห็ดปวกไก่หน่อยออกใหม่นะทุกคน เห็ดปวกไก่หน่อยแบบของบ้านเนี่ยแหละ ป้าทุกคนเลย งาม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  เก็บทุกคนเก็บ โอ้ทุกคน มามามาเก็บกัน โอ้ โอ้ยเสียดายเนาะเก็บผู้เดียวทุกคนเอ้ยโอ้ยหมูเก็บ ยังไงพี่น้องมาเก็บนำเด้ เอาโก้ คนเฮ็ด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  อืม ไปทุกคนออกออก เขาเก็บบ่เบิดซ้ำนะทุกคน เนื่องจากเขาเก็บผู้เดียวเก็บบ่ไหวนะทุกคนมันหลอกหน่อยลาย ถ้าปลามันออกกับปัญหาเนาะ ไปไปทุกคนเมื่อ มันก็ยังลายอยู่เลยทุกคน แต่ว่าเขาเก็บผู้เดียวเขาเก็บบ่ไหว เนื่องจากมียุงลายแน่แล้วก็ เก็บผู้เดียวแน่มันหลอกหน่อยแน่เนาะเขาก็สิปลาให้มันเป็นหัวเสือนะ เฮ็ดใหญ่ออกน้ำแน่ เขาออกมาแล้วเขาก็ไล่ๆไปนี่เขาก็ไล่เท่านี้เนาะ สามารถพอได้กินเช้านะทุกคน นี่ หอยเดือเขาเชียเนี่ย แม่นบ่ หอยเดือเขาไหลหน่อยหนึ่งนะทุกคน ไปทุกคน ไปทุกคน ตอนนี้เขากำลังเดินทางเมื่อเนาะเขากำลังไล่เติมนะทุกคน เก็บเปรียวอ่ะ อ่ะทุกคนเอาละทุกคนคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ ลากันไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนยามเมื่อหาเห็ดกินยามเช้าเปล่าลงเห็ดเบียกนะบ๊ายบาย